Can we be friends?
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ พบกับหญิงและ H young ying กับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้ถือโอกาสพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอเนินมะปรางที่บ้านมุงจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไปดูค้างคาวบินออกจากถ้ำความยาวเป็นหลายสิบกิโลเลยค่ะ แล้วก็พาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ที่หมาบ้าใจดี จุดเช็คอินที่ใครๆก็ต้องไปนะคะ ฝากติดตามไปด้วยกันเลยค่ะ ทริปนี้หญิงเดินทางโดยรถยนต์จากนครนายกถึงอำเภอเนินมะปราง 5 โมงเช้าเองค่ะ ก็เลยตัดสินใจเพื่อไปเช็คอินที่หมาบ้าใจดี เพื่อเข้าไปเลือกจุดที่เราจะกางเต็นท์กันก่อนนะคะ ที่ลานกางเต็นท์หมาบ้าใจดีนะคะ นอกจากจะเป็นลานกางเต็นท์แล้ว ยังมีร้านกาแฟเล็กๆ ชิคๆ บรรยากาศดีๆ และก็มีอาหารตามสั่ง ราคาไม่แพงแถมอร่อยด้วยนะคะ ที่ลานกางเต็นท์หมาบ้าใจดี ใจดีสมชื่อเลยค่ะ คือลูกค้าที่มาเที่ยวที่บ้านมุง แต่ว่าไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถจะเข้ามาถ่ายรูปสวยๆ กับวิวภูเขาหินได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าเข้าค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปที่ทุกคนที่มาที่นี่จะต้องมาถ่ายรูปกับวิวภูเขาหินแบบนี้เลยนะคะ เป็นระเบียงไม้ไผ่ แล้วก็เป็นกระท่อม3หลัง คือมันเก๋มากอะค่ะ แต่ว่ามันจะปีนขึ้นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันชันมากเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจมากางเต็นท์ที่หมาบ้าใจดีนะคะ Walk in เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ต้องจอง ถ้าเอาเต็นท์มาเองนะคะ กางที่สนามหญ้าคิดคนละ 100 บาท หรือถ้ากางบนกระท่อม อย่างวันนี้หญิงกางบนกระท่อมนะคะ คิดคนละ 150 บาทเองค่ะ มีไฟให้ใช้ด้วย แล้วก็มีพัดลมให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำรวมที่นี่ก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ แต่ฝักบัวไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ไปค่ะ ไปกางเต็นท์ตั้งแคมป์ของเราคืนนี้กันดีกว่า ทริปนี้นะคะ ไม่ได้ทำอาหารนะคะ กางเต็นท์นอนอย่างเดียวเลยค่ะ อ๋อเพื่อนๆคะลืมบอกไป ถ้าเกิดเรากางบนกระท่อมนะคะ ตอกสมอบกไม่ได้นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆเตรียมเชือกมาเยอะๆแล้วกันนะคะ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเต็นท์ที่เราจะนอนกันคืนนี้ หญิงเลือกกระท่อมที่สูงสูงที่สุดเลยอะค่ะ ลมก็เลยเข้าเต็นท์พองกลมเลยค่ะ คืนนี้มีหนาวแน่ๆเลย กางเต็นท์เสร็จก็รอเวลา 5-6 โมงเย็นนะคะ เพื่อไปดูค้างคาว ช่วงรอเวลานะคะ ไปหาร้านกาแฟบนภูเขาบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆและอยู่ไม่ไกลจากบ้านมุงนะคะ จริงๆ หญิงมีในใจอยู่2ที่ตามหญิงไปชิมกาแฟเขาด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านสวนชมวิว ต้นไม้รูปหัวใจนะคะ จุดเช็คอินที่ใครๆก็นิยมมากันนะคะ มาถ่ายรูปกับชิงช้าตรงต้นรูปหัวใจนู่นน่ะ แต่ตอนนี้ปิดปรับปรุงนะคะ เงี้ยว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เป็นร้านกาแฟว้าวๆเลยค่ะ ภักดีฟาร์มนะคะ ภักดีแลกวางอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่นี่มีร้านกาแฟนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ข้างในมีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกัน
ที่ไร่ภักดีฟาร์มนะคะ มีร้านกาแฟอยู่2จุดด้วยกันนะคะ คือตรงใกล้ๆกับบริเวณที่จอดรถกับตรงหน้าผาทางด้านไกลๆนู่นเลยนะคะ กาแฟที่นี่ก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็มีอาหารจานเดียวให้ทานด้วยนะคะ ที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์ให้บริการด้วยนะคะ ถ้าเอาเต็นท์มาเองก็คนละ 200 บาท มีอาหารเช้าให้ด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่เอาอาหารเช้าก็คนละ 150 บาท หรือถ้าจะเอาเต็นท์ของที่นี่นะคะ ก็มีให้บริการค่ะ คนละ 300 บาท รวมอาหารเช้าด้วยค่ะ ที่ภักดีฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มเลี้ยงกวางแห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะ มีน้องกวางตั้ง100กว่าตัวแน่ สามารถถ่ายรูปและให้อาหารน้องกวางได้ด้วยนะคะ อยู่ไกลๆหัวสะพานทางนู้นนะคะ แต่หญิงไม่ได้เดินไปนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อน เมาท์มอยกันมาตั้งนานนะคะ ชานมที่หญิงสั่งไว้ก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวกินชานมเสร็จ แล้วไปถ่ายรูปที่หมาบ้าใจดีช่วงพระอาทิตย์ตกดินกันอีกทีนะคะ แล้วเราจะได้ไปดูค้างคาวบินออกจากถ้ำกัน ซึ่งต้องไปรอลุ้นด้วยกันเลยนะคะ ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นค้างคาวไหมนะคะ ตามหญิงไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มารอชมค้างคาวบินออกจากถ้ำกันนะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วค่ะ อากาศที่นี่เย็นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าค้างคาวจะออกจากถ้ำ มันออกอยู่แล้ว <laughs> ชาวบ้านบอกนะคะ แต่ว่ามันจะมืดมากจนแบบเราถ่ายไม่เห็นหรือเปล่า หรือจะออกมาตอนที่ยังมีแสงอยู่นะคะ ก็จะได้เก็บภาพสวยๆไปฝากทุกคนด้วยค่ะ ตรงสะพานนี้นะคะ ก็เป็นจุดยืนชมค้างคาว แล้วก็ตรงระเบียงข้างบนทางนู้นด้วยนะคะ ก็เป็นจุดชมค้างคาว ซึ่งค้างคาวก็จะออกมาจากยอดเขาทางนู้นนะคะ บินเป็นสายติ้วๆๆๆอันนี้ที่เราตั้งใจไว้นะคะ แต่ว่าเรื่องจริงจะได้เห็นหรือเปล่า
มันมาจากตรงไหนวะ
ไปดูบนระเบียงเปล่า
ไปดิ
ไปเร็ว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  ทุกคนจุดประสงค์เดียวกันนะคะมารอดูค้างคาว แต่มายืนผิดทิศไปหน่อย
หมดแล้วมั้ง
โอ้ยดูดิ
ที่บ้านใครวะ
ไม่เป็นไรไม่รีบเราขึ้นไปดูอีก
นู่น
ดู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  เราไปกันเลย
ไปขึ้นไป เร็ว
นู่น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 
อืม
ทุกคนออกมาจากต้นมะพร้าวมากกว่า
เดี๋ยว
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
ถ้าในเขาไม่เห็นต้องพื้นที่ที่เป็นอย่างนี้ ในเขาจบเลย
มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มออกมากันเยอะแล้วด้วยค่ะ
เพื่อนๆดูค่ะ เริ่มออกกันมาฝูงใหญ่แล้วนะ เป็นสายยาวเลยค่ะ
อืม
นี่
ต่อไปก็จะหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โหนู่นนู่นนู่นจริงๆมันออกมาจากช่องเขานู้นนะ
นั่นไง
มันใช่ค้างคาวหรือเปล่าเนี่ย
เริ่มบินใกล้เราแล้วนะ
อืม
ยืนชมค้างคาวอยู่ตั้งนานนะคะ ถ้าจะรอให้หมดก็คงเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แต่ฟ้าเริ่มจะมืดแล้วถ้ายังไง เดี๋ยวกลับที่พักนะคะ แล้วพรุ่งนี้หญิงจะพาทุกๆคนไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ฝากติดตามหญิงและ H young ying ค่ะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวพิษณุโลกด้วยกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ